เอ็ม
อย่าคลิปไปแล้ว
สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้ก็พบกับผมเอกกบฟินคนดีคนเดิมกับพวกพวกพี่คณะสายฟินนครปฐมนะครับผม วันนี้เราจะไปตกปลาที่
เจ็ดริ้ว
สวน
อ่า
สวย
คนลุกเลย แต่วันนี้เราจะมีกิจกรรมออกกำลังกายนิดหน่อย เนื่องจากฮึกเหิมเหลือเกินนะผมมาคอมเมนต์เม้นผมได้ปลาทีสิบยี่สิบตัวนะครับผมวันนี้ เราจะมาออกกำลังกายกันเหมือนเดิมกติกาปลาช่อน
พร้อมแขนไว้เลย
ห้าตัว
ปลาช่อนห้าสิบก่อนพี่
โอ้ยพี่จะตายเอาทักไปหาพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตบอก
โคตรฟิตอ่ะ
ไม่ไหวไม่ไหว
พี่โอ๊ตร้องเลยงอแงเนี่ยติดติดทุกป่วยเนี่ย
ปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อนห้าแต้มชะโดสิบปลาสงสิบ
ช่อนใหญ่
ปลาช่อนใหญ่สิบอ่า
จะโดยี่สิบดีกว่าพี่
พี่จะตายเอาวัน
นี่พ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 ี่กลัวไง
วันนี้ผมเอาจริงนะอ่ะ
เจ็ด
รู้เรื่อง
เจ็ดริ้วนี่ของผมนี่ชะโดอ่ะเออต้องงั้น
ชะโดยี่สิบ เดี๋ยวดูว่าเย็นนี้ใครจะร้องนะครับผม ไป เดี๋ยวชมกัน ไปนะ อันแน่รีบมาก่อนใครเขาเลยนะ
ตลอดเลยเหรอ
พกเลยนะ
หมวกกันน็อกตลอดเลยเหรอ
พกสิพี่ อันตราย ตำรวจไม่จับไหลตังค์ ตำแรกมาแล้ว ห้าทีห้าคะแนน ไม่รู้คนอื่นได้ยัง พี่เอโทรมาเมื่อกี้พี่เอได้ตัวหนึ่งเหมือนกันนะวันนี้เหนื่อยแน่นอน very good
มีไม่นานเท่าไหร่ลมก็ดีอะพี่
ไอ้สองคนเมื่อกี้เป็นไงไม่รู้
อุ้ยออน
นี่เดินลุยน้ำมาเลยพี่ขาดฝั่งนู้น
ตรงไหนพี่ สองคนนั้นเนี่ยอีกเยอะพี่
เออ
เยอะ
สบายแล้วอย่างนี้แล้วโดนคนละห้าดิ
คนละห้าดิพี่ เยอะโอ้โหสองคนนั้น
โต้กันไม่เป็นไรโต้โต้กันพี่
สองข้างหลังอะต่อให้ครึ่งวัน
ปากคู่ นี่ กลัวแม่งล่าคนละสองตัวเนี่ย
นี่ครับเป็นไงเต็มคอไม้เดียว
อื ม
บ่อยพี่ยีรัวผมไม่งั้นได้ช็อต
อืมรายการจริง
ฝากไปแล้วครับผม
มาแล้วนะครับน้อง
เขากลับมาแล้ว
คนป่วยเหมือนเพิ่งออกจากโรงพยาบาลอะหน้าขาวเลยเหลือง
ๆอยู่บนบ้านอะต้องคานขึ้นเถอะเฮียทายาทบางบุตร
ไอ้เหี้ยมึงก็พูดเข้า
เออดิ
แล้วอยู่ไหนกันนะ
หายดีหายดียังอะเจมส์
พี่โดนอยู่นี่อยู่ข้างหลัง
อ๋อ
เดี๋ยวข้าวเจ็ดริ้วแหละ
คุณนนท์อยู่หลังอ่ะ
เอออยู่ข้างหลัง
อ๋อไม่แสดงว่าพี่เอกอ่ะ พี่เอมาก่อน
มาก่อนดิเฮียไม่มาก่อนจะได้ตัวเลยไอสัตว์
พี่อยู่หัว
เราก็ต้องเก๋าก่อนอยู่แล้วเรา
อีเหมือนเดิม
ป่านนี้แล้ว
เหมือนเดิม
ต้องตีก่อนดิไอ้เฮีย
เหมือนเดิม เหมือนเดิม
ไปครับวันนี้แหละคนจะเยอะเฮ้ยเล่นมาเนี่ยวิดพื้นตัวละห้าที
อะไร
มึงอ่อนมากมึงอ่อนยังไม่ต้องเล่น เนี่ยสามคนนะอ่อนแอก็ไม่ต้องเล่นแค่นั้นเอง
ได้เลย วิดพื้นตัวห้าทีเลย
เออกับปลาช่อนห้าทีชะโดยี่สิบช่อนใหญ่สิบที
โอ้โห แล้วแล้วกดไปแล้วสอง
อันนี้ไม่นับกันนะ
ไม่ไม่นับก็ได้ครับ เอกเออเอกเอกไอเอสบายสบายอยู่แล้วพี่มึงก็น้ำใหม่น้ำใหม่ก็ได้ ก็ไม่ว่ากันน้ำใหม่ได้แหมไม่ใช่เรื่องใหญ่ ติดไปรวม 20 บาท เออตังค์ไม่ค่อยมีเอาวิดพื้นเถอะ
เก่งอีกอะ
เดี๋ยวเคพี่นนท์ได้อีกตัวแล้วครับ พี่นนท์ได้กี่แต้มแล้ว
แต้มที่สองครับ
โอ้ยตายแล้ว
วีแมนครับ วีแมนลงน้ำทีไรมีแต้มทุกทีครับผม นี่ครับ งัดกระเด็นกระดอนมาเลยครับผม
ผมแต้มหนึ่งพี่เอแต้มหนึ่งพี่นนท์สองแต้ม
ครับผม
เดี๋ยวเคลียร์จบแปดริ้ว
ได้ครับผม
จบเจ็ดริ้ว
ปวดแขนยิ่งกว่าวิดพื้นอีกครับใช้วีแมนนี่โอ้โหตายแล้ว นี่ยังไม่วิดพื้นนะเนี่ย
โอ้ คุยหวายเลยสามตัวแล้ว
ไม่อยากจะพูดแล้วเนี่ย
ที่ตัวเท่าไหร่
ตัวที่สามครับ
โอ้ยระบายแล้ว
อืมดูดิครับ
โอเค
ไม่ได้ส่งด้วย
อืมไหลกาดไหลกาด
นี่ครับผมสวยงามเลยครับวีแมนนายเอกครับ very good เลยครับตัวนี้
วันนี้เหนื่อยแล้วเราอะ ยึดหมดเลย
เหรอ
เออ
อ๋อได้ได้ได้
หักไม่ได้ หักแล้วเสียบุคลิกหมด
กูโดดกูโดดตบดีกว่าเว้ย
เล่นแค่เล่นแค่ในเจ็ดริ้วพอไปข้างนอกเดี๋ยวช้ำ
อ่าอุ้ยไม่เอาพี่เอาสุดเอาสุดเลยก่อนกินข้าว
อ่าได้เล่นกันก็กินข้าวนะ
เออแล้วก็เลยสุด
โยกี่ตัว
สุดเลย
ตัวหนึ่ง
ไอ้นี่สั่งเมาแน่วันนี้ได้เปล่า
เตรียมตัวหนึ่ง
ตัวเดียวได้
โอ้ เหมือนกันงี้สบายน่วมสองตัว
พี่เฮ้ยผมมีผมมีช้อนใหญ่นี่หว่าช้อนใหญ่ช้อนใหญ่
พี่ พี่โดน
สัตว์
กี่ตัว
ขอโทรศัพท์มาดูดิโทรศัพท์มาดิ
มา
โทรศัพท์นี้กัน
เอ๋
ยังไม่ได้เลย
โอ้ยสบายแล้วมึง
โทรศัพท์
เฮ้ยยังมาดูก่อนว่าใหญ่จริงหรือเปล่า
โทรศัพท์นี้ก่อนพี่โทรศัพท์นี้ก่อน
ถ้าใหญ่ไม่จริงนี่ไม่ได้นะ ต้องให้ทุกคนบอกเออเออใหญ่ใหญ่
ไม่แต่เขารีบไปก่อนนะ
ทำไม
รีบรีบไปมุ่งไปก่อนไม่รู้แม่ข้อก็ไม่รู้ชิบหาย
ธรรมดามันเรื่องปกตินะคุยกับพี่นนท์พี่นนท์บอกไปด้วยอยู่ข้างหลังนั่นแหละ
เว้ยเปิดแสงนี่
แล้วพอเสร็จก็หลอกกันไป
โอ้ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่เลยโอ้โห
โอ้ไม่ใหญ่อะไรพี่ใหญ่ พี่โอถ่ายไกล
เนี่ย
เฮ้ยรู้เมื่อวันไหนเนี่ย
พี่ดูดิ
เนี่ย ถามใจถามเอ้ยเอ๋มาดูดิใหญ่เปล่าดูดิผมก็
พี่ดูดิ เนี่ย ดูดิ
โอ้ยอย่างนี้ไม่เรียกใหญ่หรอก
เออเนี่ยดูดูพี่นนท์มาดู พี่นนท์มาดู ถ้าพี่นนท์อีกคนบอกไม่ใหญ่จบ
ใหญ่ใหญ่
อย่ามันต้องเอกฉันท์นี่
เฮ้ย ถ้าตัวถ้าตัวนี้ไม่
พี่นนท์มาดู
ไม่บอกว่าใหญ่นะพี่
มาพี่นนท์มาดู
นี่เขาเรียกอะไรนะกระกระเจียวหมาใน
ใช่
พูดตามตรงนะ
โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
เออ โอ
ใหญ่
้
พี่นนท์
ตาย
ไอเด็กเหี้ยไอเด็กเหี้ยนี่เขาไม่ได้ไอเด็กเหี้ยเนี่ย
ตายอี ตาย
ไอเด็กเหี้ยนี่เขาไม่ได้
อ่ะ
ไม่ต้องตกแล้วปลาได้อย่างเงี้ย
ผมผมว่านะ พี่นนท์เท่าไหร่นะมีกระส่งตัวหนึ่ง
ครับ
สามตัวยี่สิบกับ
ยี่สิบ
สามสิบ
ปลาช่อนสองตัวเป็น
สามสิบ
สามสิบ
เหมือนเล่นตีไก่เลย
พี่เอสิบห้า
สิบห้า สามห้า
สามห้า
สามห้าสี่สิบ
สามสิบสี่ห้า
เป็นสี่สิบห้า
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าห้าสิบ
ห้าสิบ
ห้าสิบผมห้าสิบที
ห้าสิบ อุ้ย
พี่เอเมื่อกี้เท่าไหร่สี่สิบใช่
สามสิบ
สามสิบบวกห้าเป็นสามสิบห้า
สามห้า สี่สิบ
เป็นสี่สิบโหเองนี่จัมโบ้
สี่สิบห้า
สี่สี่สิบ
สี่ห้าผมอะ
เฮ้ยเกิน
พี่เกือบได้สามตัวแล้ว
สามสิบ
สาม
ปล่อยปล่อยได้แล้วปล่อยตัวเล็ก
นี่สามสิบแล้วนะ
ห้า
ไปสองตัว
สามสิบเดี๋ยวนะ
นี่มีเอามา
อีกสิบห้าเป็นสี่สิบห้าสี่ห้าอีกห้าเป็นห้าสิบอีกห้าเป็นห้าสิบห้า
สี่ห้า
ดีนะ
net net
ชิวๆ
ผมมาช้า
net net
รอดไป
ห้าสิบห้า
พี่
พี่นนท์
พี่นนท์สิบสิบห้า
สิบห้ายี่
ห้าเป็นยี่สิบยี่ห้าไป
ยี่สิบ ยี่ห้าพี่โอ๊ตอีก
โอ้ยสบาย
พี่โอ๊ต
โอ้ฟอร์มป่วยเลย
พี่โอ๊ตสามสิบเอ้ย พี่โอ๊ตยี่สิบ
เดี๋ยวพี่ พี่ถามก่อนก็เล่นมาดูหน้าข่าวครับเพราะวิทย์พื้นหน้าข่าว
เล่นไหม เล่นลองเล่น
ไม่เป็นไรไม่เล่นผมข้อหน้าแข้ง
ถ้าถ้าวิดพื้นไม่ได้ก็ก็จับเอา
แบบนึง
เฮ้ยมือไม้อ่อนนะ
ข้อหน้าแข้งเลยเนี่ย
พี่โดนเท่าไหร่ยี่ยี่สิบย่ายี่สิบบวกสิบห้าเอ้ยสาม
สามห้า
สามห้า
ยี่สิบ
เอ้ยสามสิบดิ
เออสามสิบ
สามสิบ
สามสิบบวกสิบห้าเป็น
สี่ห้า
สี่สิบห้าเป็นห้าสิบ
สี่ห้า
ห้าสิบห้าผม
เป็นห้าสิบ
ห้าสิบ
ของผมได้ผมสี่สิบห้าใช่ไหม
สี่ห้า
เอาพี่อะไร เออสี่ห้า
เออ
เอาดิพอแล้ว มาลุก
เฮ้ยห้าสิบดิ
ห้าสิบ
สามสิบ
สี่ห้า
สี่ห้าห้าสิบ
ห้าสิบ
ผมห้าห้า
มา
ไอเอห้าห้า
มา
เออโดด
มาดิมาดิพี่โอ๊ตมาดิ
เฮ้ยพี่โอไม่มาว่ะ
ถ้าวิดพื้นไม่ไหวก็ก็จำอะไรได้โดดตบอะไรได้หมด
เออโดดตบดีกว่า
มามา
เออผมเท่าไหร่วะพี่
เอาเฮ้ย อะไร
เฮ้ยผมโดดตบนะ
ผมเท่าไหร่วะ
เฮ้ยจำจำไม่ได้ดิ
เดี๋ยวนะพี่นนท์
ของผมห้าสิบ
เท่าไหร่วะสามสิบ
ห้าสิบ
ของผมเท่าไหร่เลข
ห้าสิบห้าสิบห้าห้า
อันนี้
พี่นนท์สามห้า
แล้วเก่งเลขเลยเก่งเลขทุกคนเลยนะ
เอ้ยสี่สิบ
สามสิบสามสิบห้า
ไม่จำเลย
สี่สิบผมสี่สิบ
ดื้อ
ผมห้าห้า
ผมสี่สิบเอาหันหน้าทางเดียวกันดิพี่หันหน้าทางเดียวกัน
มาดิมาดิ
มานี่อันนี้พี่
เอาไหนเอา
ทางนู้นทางนู้นย้ำแสงทางนู้น
ของผมเท่าไหร่นะครับจำไม่ได้
ผมโดนตบนะ
พี่นนท์เท่าไหร่วะ
สิบห้ายี่สิบ
สิบห้ายี่สิบ
ยี่ห้า
พี่นนท์ยี่ห้า
ยี่สิบห้า
ห้าสิบ
ไม่ไหวแล้ว
มาไป
นับนับใครน้ำมันได้ใช่ไหมเนี่ย
เออแล้วพนักงานเนาะพี่เอ็มก็ตายเตี้ยๆ
โอ้ยจะวิ่งพื้นไม่ก็ไม่ไหวเว้ย
หนึ่ง สองสี่ห้าหก
น้อง
ทำไม
เจ็ดแปดเก้าสิบสามสิบห้าเจ็ด
หน้าขาวแล้วอ่ะ
ร้องไห้แน่เลยฟ้องเมียเนี่ย
ห้ามโกงนะห้ามโกงนะเฮ้ยถึงแล้วเหรอโอ้
ร้องไห้แล้วพี่
ห้ามโกงนะผมมีสปิริตในตัวเองหน่อยดู
ไอเอ๋มึงสามสิบเองพี่
ห้ามโกงห้ามโกงแล้วกระเจียวไม่แข็ง เออเอาดิเออไปเดี๋ยวไปเล่นกันต่อ อันนี้แค่น้ำจิ้ม ไปเดี๋ยวไปลุยกันต่อ
บายพี่
หืม
ชิว
วิทย์วิทย์วิทย์ครบหรือเปล่า
ครบ
เนี่ยโตนะ
สี่สิบเอ็ดด้วยแถมด้วย
นี่ เป็นไงครับไหวไหมครับ
เดี๋ยวก่อนยังไม่ถึงร้อยห้าสิบอยากได้ร้อยห้าสิบครับ แต่คงไม่ถึงหรอกเหยื่อเขาดี
ไอ้เหี้ยนึกถึง นึกถึงใครแล้วขนลุกเลย
ร้อยสามสิบแต่วันนี้มีเหยื่อดีครับ
นี่
เออไม่ถึงแน่นอน
นู่นนู่นพี่
เอาไปไหนอะ
หน้าขาวนู่นน่ะ
ร้องไห้แล้ว
ยังไง ไหวไหมเนี่ย
ร้องไห้แล้ว
ได้อยู่ได้อยู่
ไหวไหวอยู่ไหวอยู่ ยังไงไหวเปล่าสบาย ไปเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับผม
แป้งครับผม จัดวีแมนกบยาหลังอ่อน
อืม
แต่ตอนนี้แป้งปลาคอกพี่ วัดขึ้นมาถึงเห็น
ใช่เหรอแล้วไหนบอกไม่ตกปากคอก
ก็ตบให้มันเข็ดเด็ดไงพี่
อ๋อโอเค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 
ก็ตอนโตตายพี่มาถ่าย แม่งมาไปแล้ว
โอเคโอเค
ใจผมนี่สุดแล้ว
สุดยอดสุดยอด
ฝากไปแล้วผมวีแมนกบยาหลังอ่อน
สุดยอดสุดยอดสุดยอด ใช่เปล่า
ดูพี่ดูดินะนะแขนขาด
โธ่ หุ้น
อะไร
เออ
โอ้แขนขาดด้วย ตกใจหมด โอ้ใจหายหมด ตาย
โธ่ใจหายแวบไอ้เหี้ย
จะวิ่งไปแล้วเมื่อกี้
โอ้โห
สิ้นเดือนต้องซื้อเหยื่อไปให้ลูกส่ง
ผมก็แปลกใจว่าทำไมเหยื่อขายไม่ค่อยดีนะ ดูดิ
หมา
ดูดิ ซ่อมขนาดนี้
เหยื่อหมานพี่
จะไปขายได้ไง โอ้โหเอาได้เย็บเลย เอากาวหยอดด้วยวะเนี่ย
ไม่หยอดพี่ครับ
โอ้ยตายแล้ว
เอากาวหยอดเสียแอคพี่
โอ้ตัวหมาเนอะ
ผมหมานพี่
โอ้โหตัวนี้ได้กี่ตัวเนี่ย
โหกดไอโดกดปลาช่อนมาเกือบร้อยตัวมั้ง
ใช่เหรอ
เหยื่อตัวเดียวอะ
กี่เดือนแล้วเนี่ยตัวเนี้ย
สามเดือนแล้วพี่
รอโอ้โห
ตั้งแต่เพชรบุรีล่าสุดอะพี่
โอ้โหร้ายจริงๆ
เหยื่อเก้าสิบบาทพี่
สุดยอด
ได้ปลานี่ถ้าตกขายได้เป็นพันนะเนี่ย
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดานะผม
อันนี้อันนี้ก็ไม่ธรรมดาพี่สาม
พันเนี่ยนะ
Very cool
ยังครับผม
เฮ้ยไม่ใช่พี่อะไรนะพี่แมนนะสวัสดีครับฝากด้วยครับเล็กใหญ่โดนหมดครับ
เลยว่ะ
เก้าเปอร์เซ็นต์ก็ขยันแต้มแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายด้วยถ่ายด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายด้วย
ไอ้เหี้ยฟ้าฝนไม่สนใจให้ทำงานเลยเฮีย
โอ้ปลาทูก็มาปลาทูปลาทูปลาทูน้ำจืด
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยโอ้ยเยี่ยเวียตัวใหญ่ว่ะ
จับจังครับ
เย้ตัวใหญ่
ไอ้เหี้ยเอาเจ๊ว่าไงเป็นไงถอยรถหนีเลยเหรอ
ถอยเลยอะ
โอ้
ตัวนี้มันใหญ่จัง
ไอ้เหี้ยพวกถอยรถหนีอะ
ต่อนะครับจับจังกับยางอ่อน
โอ้โห
โอ้ได้ครับ
ไปถ่ายรูปไปไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ตายนี่หว่า
แมนครับแมน โอ้โหอึดจะได้นะเอก
ขยับมาใกล้กันขยับมาใกล้กันเฮ้ยบีบบีบเข้าไปท้ายฝาเข้าไปอะเอาหนึ่งสองต้มโอเคโคตรเร็วเลยอะไปเลยเห็นยังเล่วีแมนจะเต็มคำนี่ใช้สวยเพราะตอนนี้ใช้สวยแล้วขนาดเนี้ย
เล็ก เล็กกับผมเมื่อเช้าอีกพี่
ยอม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 
เนี่ย
แต่แต่ละหมายผมดูด้วยนะครับ
โอ้โห
นี่หมายคลอง
ไม่
ใหญ่ของธรรมชาตินะครับ
พี่ไม่ได้พี่ไม่ได้ตกฝั่งนี้
นี่
พี่ตกนี่
นี่ผมตรงนี้
ฝั่งนี้นี่พี่ลอยลอยลากขึ้นมา
เนี่ย เนี่ยไม่ได้มีมีมีรถหนามผมไม่เข้าเลยแสลงใจ
พี่ล้วงมือเข้าไปทอย
ผมข้ามรถหนามมา <laughs> ต่อด้วยครับกับวีแมน very good
โอ้ ยอดเลยพี่
จำหอย
ครับ
โดนโทรศัพท์พี่
หูยบานเลยพี่
ใครวะ
นี่เมนูอะไรเนี่ย
ก้อย
ก้อยเหรอ
ไอ้ยโทรศัพท์ใครอะเอ๋ตุ้มเหรอ
ต้องย่างก่อนไหม
ต้องย่างครับ
เอ๋
อืม
โทรศัพท์มึงเหรอ
ของผม
พี่นนท์เหรอ
ครับ
ไหนพี่ เนี่ยกระเป๋าพี่
นี่ทำอะไร
ผมจะไม่อยากพกเงี้ยพี่
ก็ไปทำอะไร
ก็ไฟวันนี้เขาจะนึ่งปลา
อ๋อ นึ่งปลาเลยแล้ววันนี้
นึ่งวันนี้มันนึ่งปลา
โอ้เย็ดเค
วันนี้ไม่ย่างปลาวันนี้นึ่งปลา
โอ้นึ่งเลยอะโอ้โหเสบียงเหรอ
นึ่งปลาก้อยหอย
กำลังทาน
มีเมนูอะไรบ้าง
มีนึ่งปลาก้อยหอย
แล้วอะไรอีก
วันนี้ต้มยำไม่มี น่าจะสองอย่างแล้วก็ส้มตำ
อ๋อ
แล้วก็ลาบหมู
โอเค โอเค พอพอแค่เนี้ย
ครับ
กินเยอะเดี๋ยวอ้วน
ว่าประมาณเอากี่ตัวล่ะคิดว่า
ก็อีกพวกนึงก็มากี่คนอะสามคนอะพวกก๊อฟอะ
นึ่งหมดนั่นแหละเอามาแล้ว ไม่ใช่ ไม่ใช่หมายถึงว่าพวกทาง
เอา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 นี่
ทางนักกอล์ฟมามากี่คน
เอาเอามีด
สามคนไง
สาม
ไอ้ไม้เจมส์แล้วก็ไอ้ก๊อฟไง
ออกไม้ด้วยเหรอ
เฮ้ยไม้มาด้วย
ไหนพี่ลมพอนะ
พี่นนท์พี่นนท์ใช้ไหมพี่
ครับ
ใช้ไหมพี่
นะฮะ
น้ำใช้ไหม
ไม่ไม่ใช่ละครับ
ทำอะไรพี่ทำอะไร
เทเทปลาออกพี่ถอดเก็บปลา
กูเก็บปลา
อืม
ลาดหัวแม่ง
เพลงนู้นเลย
เทอย่างเงี้ย
เปื้อนนี่เปื้อนเขียง
เพื่อนเพื่อนเลย
ดูปลาครับ
กี่ตัวแล้ววะเนี่ยพี่
ไม่โดนเหรอ
ทำอะไรพี่
พี่นนท์นึ่งกี่ตัวพี่
นึ่งปลา
หักคอหักคอ
ทำอะไรทำอะไร
หนึ่งละสามตัวพอมั้ง
นี่ไงโดน
สี่ตัวนั่นแหละ
อ๋อเปล่ากี่คนนับคนด้วย
หลายคนนางมาสามตัวบ้าอะไร
ตัว
เกมเงี้ยก๊อปเงี้ยเป็นตัวตัวใหญ่พี่
ยังไงก็ได้
ทางเพชร อ๋อ ทางเพชรเริ่มเกี่ยวข้าวแล้วเหรอพี่ เดี๋ยวพวกพี่เอเขาจะขึ้นไปอยู่พี่ ผมยังไม่แน่ใจ
ไปไหน
เตรียมทำท่าขยับหน่อยดิ
น้ำน้ำน้ำโอ้ยยังไม่ได้ไม่ได้เอาแก้วมาด้วย
อืม สวยสร้างภาพ
เออเอาแก้วมาปะวะเอาแก้วมาปะ
ไม่เอามาลืม
เสนอหน้าหน่อยพี่เอ็ม
ไม่นะพี่มาเมา
โอ้ร้อยยังไม่ถึงเลย
ทำไมมันไม่ขึ้นวะนั่นน่ะลงทุกวันนะ
เอาอะไรมีมีโต้
ไม่รู้โอ้โหเลือดแดงอะไม่ได้ เดี๋ยวแม่ง
ไม่ใช่ด้วย
กับพี่ปุ้ยครับรับสบาย
สองคนนั้นไปไหนอะ
ไอ้กอบซื้อน้ำอยู่พี่
สวัสดีครับ ได้เยอะป่ะ
พอได้ดิพี่พี่เอกสวัสดีครับ
เพราะว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาไม่ว่าเอาฝนมาด้วย <laughs> หนีฝนมาไหมเนี่ย
โอ้โหเต็มเต็มๆเลย
โอ้โห
กูว่าแล้ว
พี่
<laughs> หน้ารถแม่งเปียกกันหมดทุกคันเลยจัด
เลยอะ
ได้ได้กี่ตัวเนี้ย
ผมได้สองตัวเอง
สองตัวได้กี่ตัวครับ
ไม่ไม่เลยนะ
เฮ้ยอย่าโกง
นิดเดียวนิดเดียวพี่น้อย
กี่กี่ตัวกี่ตัว
ใส่ด้วยกัน กี่ตัวห้าหกตัวมั้ง
โอ้ยห้าหกตัวก็เยอะแล้ว นี่ได้กี่ตัว
สามพี่
โอ้ย
เนี่ยรวมกัน
สบายแล้ว กูได้สองตัวเองไอ้เหี้ย
ไอ้ก๊อฟได้หลายตัวนะพี่เอก
ไอ้เขาได้กี่ตัว
ไอ้ก๊อฟน่าจะไม่หกเจ็ดตัว
เพื่อ
ใหญ่ด้วย
โอ้ยเขามีตัวใหญ่ไปเริ่มเลยรอดู
ไอ้กอมมันฉลาดมันตีก่อนพวกมึงมันต้องได้ตัวอยู่แล้วไอ้เหี้ยนำมาก่อนนะร้องโหเลยเฮียยังไม่ทันถามเลยถึงโหเลย ไปไหนมาเนี่ย
ลุยคลองดิ
สภาพไอ้เหี้ยได้เยอะป่ะ
นะไม่ต้องถามว่าตัวใหญ่ใครตกได้อะ
ไม่ได้ตัวตัว
ได้เหรอ เฮ้ย ไม่ใช่แล้วระดับตาเจมส์ต้องแอบไปไหนมาแล้วเนี่ย
ตัวใหญ่ไม่ต้องถามนะใครตกได้อะ
เหมือนเดิม
มามา
ไม่เจอไม่เจอกันนานก็เหมือนเดิม
ไปซื้อเข้ามา
ไม่มีหรอกพี่ฝีมือโธ่
อืมไม่มา
ชิบหายแล้วดิพี่เอก
ไอ้เหี้ยทำไม
ไอเดียฝนท่วมเลย
มาไม่ว่า เอาฝนมาด้วยไอ้เป็นไร ได้กี่ตัว
ธรรมดา
ไอ้เหี้ยเขาบ่นอย่างที่ผ่านเลย
นี่วันนี้ถ้าเล่นถ้าเล่นวิดพื้นนะ งอมเลยอ่ะ
แล้วทำไมไม่เล่นล่ะเมื่อเช้าอ่ะ
โห นี่ไปเจอคอกไอโดไซส์นี้แหมวุ่นวายเลย และไอโดยิ่งกว่าไอช่อนอีกโอ้
โอ้ ไอ้เมียพวกมึงเมียไอ้สัตว์ปาดหน้ามีคุยด้วยไหมไอ้เหี้ยโอ้ไอ้เหี้ยน้องๆบอกไอ้ก๊อฟปาดหน้าเดียวเลยพี่เนี่ยมีการมาคุยรับตบพวกมึงอีกเป็นไงอะ
น้าเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ธรรมดา
เอาไอโดที่ไหนติดริ้วเหรอ
ได้กี่ตัว เปิดดูดิมีตัวใหญ่ปะ
เฮ้ย
มีตัวใหญ่ปะเร็วๆเฮ้ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมันกระโดด
ทั้งแม่ง
อืมเดี๋ยวน้าตื่นเต้น
โอ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยหัวหลิมเลยจัด
แม่คอก
โอ้โหเหี้ยหัวหลิมเลย ขอบคุณครับ นี่นะฮะ มาบังบังเตาหน่อยขอบคุณครับ
อืมนะ
อืม ขอบคุณครับ
ขึ้นได้นะ
อ่ะเนี่ยเตี้ยๆดีครับไอ้การฝนเฉย
มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆเด้อ แซ่บๆเด้อ
อืม ผมไปมาล่าสุดอ่ะที่ไปบ้านแฟนอ่างทองนะล้อเส้นสามโคกไปอ่ะ ยาวเลยนะ
บ้านแฟนอยู่ที่ไหน
อยู่พี่เอก
พี่เดชที่ไหน
พี่เอกชาน
ๆคือต้องการ
อ่างทองเหรอ นี่ไงเจอแล้วที่นอน นี่อ่างทองเนี่ย
พี่เอกหมาที่ตายเยอะครับ
มั่ว
ส่งจนเมียรู้เลย
ลาบเป็นหน้ากอง
บูมแฟนก็เมื่อไหร่อ่ะ ได้กี่เดือนแล้ว
แล้ววันนี้พี่พี่พี่เอกเนี่ย มี
มีอะไร
อะไรนะ ช่อง ยังทำยังทำกบอยู่ ยังทำเหยื่ออยู่วีแมนตอนนี้กำลังกำลังเป็นกระแสเลยนะ
ทำอยู่ทำ โปรโมทอยู่โปรโมทอยู่
วีแมนนะฮะแล้วก็มีช่องมีมีอะไรนะ
ขายของ ก็
YouTube
หยุดหมดเลย <coughs> Facebook YouTube TikTok ใช้ชื่อเดียวกันหมด สวัสดีครับผมเอกกบฟิน
เออ ใครอยากสั่งเหยื่อพี่เอก
ทักมาได้
ทักไปได้เลยหรือไม่ก็ไปดูตามร้านอุปกรณ์ใกล้บ้านท่านนะครับ
ได้มีแล้ว
ถ้าไม่มีก็ถาม
ส่วนนะครับก็มีตัวใหม่ล่าสุดอะไรนะ
มีโมเดลสี่
โมเดลสี่ เบ็ดขนาดหนึ่งโอเอ้ย
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเป็นตัวเล็ก
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง ตัวเล็กน่ารัก
นะ ใช่เราก็ยังตกปลาอยู่เหมือนเดิมนะข้างทางเราก็ยัง
ยังตกปลาอยู่ครับแค่แค่ไม่ค่อยได้ออกมานำเสนอแค่นั้นเอง
ใช่ นะ ก็อยากจะไปติดตามดูนี่ช่องเอ่อช่องทางไอ้นี่ก็มีอ่า
อะไรอะ
Shopee
มีมีร้านค้ามีร้านค้า
อ่ามีร้านค้านะ
มีทั้ง TikTok ทั้ง Shopee แล้วผมมีร้านค้าอยู่
อ่านะ
จะร้านค้ามึงชื่ออะไรบอกเขา
บิ๊กเก้าเก้าเก้า
B อะ
บิ๊กเก้าเก้าเก้า
B เก้าเก้าเก้านะครับผม ของผมก็สวัสดีครับ ผมเอกเอ้ย very good เออ very good very good shop
อ่า very good ใช่
นะแล้วก็สวัสดีครับผมเอกกับฟินเหมือนกันใน TikTok
ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยละกันนะ นะที่ยังติดตามอยู่นะครับ ที่ยังแบบบางคนยังไม่รู้เว้ย
เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีเวลาว่างเราจะไปถ่ายทำวิดีโอมาให้ดูนะครับผมตอนนี้ก็
อ่า เราก็จะออกตกปลาด้วยกันนี่แหละ
อ่า เริ่มเริ่มกลับมาถ่ายเริ่มอะไรกันแล้ว เพราะตอนนี้เริ่มอดแดกไม่มีตังค์แล้วนะแล้วนะบุญเก่าเริ่มหมดนะ เดี๋ยวจะกลับมาตกปลาถ่ายคลิปมันเหมือนเดิมแล้วยังไงก็รบกวนฝากติดตามด้วยนะครับผม
โอเค ครับ
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ฝนมาแล้ว
กลับดีเฮีย
เพราะฉะนั้นเราต้องรอกลับ
โอ้ยอิ่มแล้วไอสัตว์ไป
โหวันนี้จัดหนักเลย หอย
แดกฟรีด้วยไอ้เฮีย
สุดยอด